สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมบ๊อบ VAC นะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับผลิตภัณฑ์จาก LOGA Thailand ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสินค้า Limited Edition ชิ้นใหม่ล่าสุดจาก LOGA Thailand นี่คือแบบ โอ้โห เป็นบริษัทแผ่นรองเมาส์ที่เอ้ยเป็นบริษัทเขาเรียกอะไรเป็นแบรนด์ gaming ที่ทำสินค้าแบบ Limited Edition ออกมาเรื่อยๆ เลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ชื่อว่าแมนตรามันตรานะครับเป็นแผ่นรองเมาส์ขนาดใหญ่ที่ได้ศิลปินที่มีชื่อว่า PUCK นะครับมาร่วมออกแบบด้วยจากครั้งที่แล้วเนี่ยที่ทำกับ Six or Six เนี่ยคือขายดีมากๆ ขายหมดไปแบบแป๊บเดียว วันนี้ก็น่าจะแบบอีหลอบเดิมแน่นอนนะครับว่ามันจะขายดีมากๆ แล้วก็เข้ามาน้อยมากๆ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารายละเอียดของสินค้าชิ้นนี้เนี่ยมันจะมีเยอะและมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน แต่พร้อมแล้วขอ unbox เลยนี่เปิดมานะครับอู้เฮ้ยมีรายละเอียดด้วยนี่นี่นี่ให้ดูก่อนว่า มีการใส่ใจนะครับว่ามีการเขียนแนะนำน่าจะเขียนแนะนำนะครับว่า PUCK เนี่ยเขาเป็นใครอ๋ออันเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ของผลงานชิ้นนี้เขาบอกว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะมาโทษว่าการเล่นเกมเนี่ยคือเหตุผลที่นำพาไปสู่ความรุนแรงแล้วก็อาชญากรรมหลาย ๆ อย่างในสังคมของเราแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพวกไอ้คนพวกนี้แม่งมันคืออาชญากรรมและความรุนแรงมันเหมือนอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนแบบชอบหาแพะแล้วก็มาโทษเกม ซึ่งอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็คือแค่บอกว่า keep calm and play game นะครับก็อย่าโยงเรื่องผิดนะครับ นี่คือข้อความที่ทั้ง LOGA แล้วก็ทั้งศิลปิน PUCK เนี่ยต้องการที่จะสื่อแล้วก็แน่นอนทั้งผมแล้วก็ VAC Thailand ด้วยก็อยากจะบอกว่าเกมเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุนะครับของความรุนแรงที่เราเห็นนะก็อ่ะ ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยคือมันก็จะเหมือนคล้ายๆ Six or Six ตรงที่ว่ามันจะมีกล่องแบบ box set แบบพิเศษนะครับมีแผ่นสติกเกอร์ที่สวยงามมากๆ มากๆมากๆนะครับให้ดูแผ่นสติกเกอร์ก่อนเลยก็ได้ มันก็จะมีสติกเกอร์ 1 2 3 4 5 แผ่นนะครับแล้วก็เป็นแบบเคลือบ UV สะท้อนแสงวิบวิบวับวับวิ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 บวับนะครับ สวยมากแล้วก็ ตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็น parody จากเกมนะครับมีการ์ตูนปิกาจูโลกาปักนะครับแล้วก็หนุมานนะครับที่เป็นเหมือนตัวละครที่คนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นชินกันนะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีตัว Space Bar ที่เราสามารถมาเปลี่ยนได้สำหรับคนที่ชอบตกแต่งนะครับพวก Space พวกไอ้เหี้ยพวกอะไรวะพวกคีย์บอร์ดนะมาเปลี่ยนชิ้นส่วนของคีย์บอร์ดเพื่อเป็นการ custom นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้อยู่ตรงข้างหน้าเนี่ยคือเปิดกล่องมาเนี่ยมันจะมีกลิ่น คือหอมมากๆ ครั้งนี้เนี่ยครั้งที่แล้วมันกลิ่นมะลิ ครั้งนี้จะมีถุงหอมอยู่ไหนวะ ถุงหอมนี่นี่นี่ถุงหอมที่เป็นกลิ่นส้ม คือแบบไอ้เหี้ยคือหอมอ่ะคือสุดยอดเอาจริงๆคือดีมาก ชอบมาก ชอบมากนะอันนี้เป็นกลิ่นส้มก็เวลาพวกเกมเมอร์บางทีคือแบบเราเล่นเกมทั้งวันไม่ได้อาบน้ำใช่ป่ะ ก็เราก็วางนี้ไว้ใกล้ๆ คนมาใกล้ๆเราก็รู้สึกว่าคือแบบ ไม่ได้เหม็นนะนึกออกไหมแล้วก็อ่ะอันนี้กล่องให้มาดูที่กล่อง ก็จะเป็นลวดลายที่เราก็ดึงมาจากตัวแผ่นรองเมาส์นี่แหละ ก็เห็นได้ว่า ลวดลายเนี่ยค่อนข้างสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าลายเนี่ยมันมีอะไรมาก แล้วก็อย่างที่บอกนะ อันนี้คือแผ่นรองเมาส์ไม่ใช่แผ่นโยคะ mat นะครับ คือแม่งใหญ่เหี้ยๆนะครับ super jumbo โคตรใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งดูว่าลวดลายมันมีอะไรบ้าง ความน่าสนใจเนี่ยของคอนเซปต์เนี่ยมันก็คือนี่แหละว่าเฮ้ยตัวละครแม่งเยอะมาก เดี๋ยวเรามานั่งดูกันว่าเอ้ยชอบตรงไหนอะไรยังไง คือแน่นอนว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยมันก็จะมีการเสียดสีสังคมอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ทำออกมาในรูปแบบที่มีความสนุกอยู่ แล้วก็อยากจะบอกว่า Easter egg เนี่ยจะอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับที่เป็น รูปของคนสองคนที่กำลังมีเพศสัมพันธ์อยู่นะครับ แล้วก็เราก็จะมีเห็นตัวละครแบบมาริโอนะครับ มีริว มีพวกทศกัณฐ์แล้วก็มีตัวเอกนะครับที่เหมือนเป็นหนุมานที่กำลังเล่นเกมอยู่ เนี่ยกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วก็ใส่หมวกที่เขียนว่า Keep Calm and Play Games นะครับ มี 7-Eleven แต่ 7-Eleven เนี่ยเขียนเป็นภาษาไทยมีโจรกำลังปล้นคือแบบมีหลายเรื่องราวมากเลยคือดูแล้วแบบ มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของ artist แล้วก็ของตัว LOGA Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเขียนเนี่ย ตรงเนี้ยข้างๆบนโต๊ะเนี่ยของไอ้นักเล่นเกมเกมเมอร์คนนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้มีสโลแกนอีกอันหนึ่งที่เขียนว่า gaming is not a crime ก็คือ การเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่อาชญากรรมนะครับแล้วก็มันไม่ได้ก่อให้เกิดอาชญากรรมนะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองไปคิดดูแล้วกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแต่ว่าทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดของตัวเองนะครับแล้วก็มีเครื่องบินตกมีโอ้โหคนแบบทำอะไรไม่รู้คนกำลังโดนปล้นโดนเรียกค่าไถ่คนกำลังทะเลาะกันมีเคอร์บี้คือแบบมีตัวละครแบบหลายอย่างมากนะครับก็มันคือความสนุกจริงๆนะมันคือความสนุกมันคือมีล็อกแมนมีโซนิกมีแพ็กแมนด้วยอ่ะคือตัวละครแบบเยอะมากสนุกมากก็สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าอยากได้สีสันนะครับไปวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยเดี๋ยวจบรีวิวนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเอ้ยถ้าวางอยู่บนโต๊ะแล้วเนี่ยมันจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับก็หลักๆรีวิวก็มีเท่านี้นะครับราคารู้สึกว่าน่าจะอยู่ที่ 1,690 บาท แล้วก็มีของแถมเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมีแผ่นรองเมาส์ขนาดโคตรใหญ่มีสติ๊กเกอร์มีตัว Space Cap นะครับมีตัวกลิ่นหอมถุงหอมแล้วก็มีกล่องไปวางโชว์สวยๆอีกคือแบบคุ้มยิ่งกว่าคุ้มยิ่งกว่าจะไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าแผ่นรองเมาส์ของ LOGA เนี่ยไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ e-sport นักกีฬา e-sport ระดับ professional หลายๆทีมในบ้านเราเนี่ยใช้กันแล้วด้วยนะครับแล้วก็คืออยากจะบอกว่าคุณภาพหรือมาตรฐานเนี่ยคือมันผ่านมันดีแน่ๆนะครับก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับอย่าลืมยังไงก็อย่าลืม subscribe นะครับช่อง YouTube ของเรานะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าไปลืมกดไลค์กด follow ที่เพจ LOGA Thailand ด้วยนะครับวันนี้บ๊อบบี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ